ครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้ก็วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม วันนี้จะพาทุกท่านมาใส่ปุ๋ยทุเรียนครั้งแรกนะครับผม หลังจากปลูกเมื่อตอนวันเข้าพรรษานะครับ วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมเดือนที่แล้วนะครับผม เดือนนี้ก็สิงหานะครับ เหลือพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับ จะครบหนึ่งเดือนนะครับผม จะครบหนึ่งเดือน ก็วันนี้โอกาสดีก็มาใส่ปุ๋ยก่อนนะครับ เวลาตอนนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงนิดๆนะครับผม พอดีช่วงเช้าไม่มีเวลามาใส่นะครับ ก็ถือโอกาสมาใส่ช่วงนี้นะครับ อากาศแดดกำลังออกนะครับผม ไม่เป็นไรนะครับ ปุ๋ยที่จะใช้ก็มีอยู่สองตัวครับที่สั่งมาไว้นานแล้วนะครับผม อินทรีย์เคมีครับ หกสามสาม นะครับผม หกสามสาม อินทรีย์เคมีครับ ที่เรียกอินทรีย์เคมีก็คือเอาอินทรีย์มาอัดเป็นเม็ดนะครับผม เป็นเม็ดครับ นี่ครับ ปุ๋ยนี้ก็การใส่ก็หนักมือหน่อยไม่เป็นไรนะครับผม หนักมือหน่อยไม่เป็นไรครับตัวนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นปุ๋ยนี่ครับ คนละสีเลยนะครับผม ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด นะครับผม ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด ก็เน้นตัวหน้าสูงนะครับผม ทั้งสองตัวนะครับ ตัวนี้เป็นอินเคมีนะครับ ดูสีคนละสีนะครับ อินทรีย์จะดูง่ายนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะเลือกใช้ใส่คู่กันเลยนะครับผม ผมจะใส่คู่เลย แต่เน้นตัวนี้นะครับ เน้นหกสามสามนะครับ คู่กับยี่ห้าเจ็ดเจ็ดเลยนะครับ ใส่ปริมาณตามความเหมาะสมครับ เดี๋ยวพาทุกท่านมาดูต้นก่อนนะครับผม ต้นทุเรียนที่ปลูกไปเกือบหนึ่งเดือนนะครับ ใบที่ไหม้นะครับผม นี่ใบเก่านะครับ ที่ไหม้เมื่อก่อนนะครับ ตอนเริ่มปลูกก็ยังไหม้นะครับผม ไหม้ขอบนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็เจ้าออกนะครับ เทปพันนะครับ ตอนเสริมรากนะครับผม เสริมราก เดี๋ยวก็เจ้าออกเพราะว่านี่ครับ แตกแขนงนะครับผม แตกกิ่ง มีบางท่านที่แนะนำนะครับ บอกว่าต้นอาจจะใบใบห่างไปหน่อยครับ เพราะว่าช่วงนั้นยังไม่ยังไม่ทันแตกนะครับผม ไม่ได้ซีเรียสนะครับ ทุเรียนเล็กอย่าไปซีเรียสมากนะครับผม นี่ตอนนี้ก็เริ่มออกแล้วนะครับผม ตามกิ่งนะครับผม กิ่งนะครับ แตก แตกเยอะนะครับผม นี่ครับ ทุเรียนเล็ก ทุเรียนเล็กอย่าอะไรมากมายนะครับผม ยังไม่ให้ผลผลิตก็ดูแลไปตามรอบตามโอกาสก็เพียงพอนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวใบก็จะหนาขึ้นใบเปรียบเสมือนโรงครัวนะครับที่ก็ต้นไม้ทุกชนิดนะครับ ไม่เฉพาะทุเรียนนะครับผมต้นไม้ทุกชนิดอยู่แล้วครับ ต้นไม้ก็คือ ซับ คาร์บอนไดออกไซด์นะครับ แล้วก็ น้ำธาตุอาหารต่างๆครับผม หลักๆก็คือคาร์บอนไดออกไซด์นะครับผมคาร์บอนไดออกไซด์ หลักๆนะครับผมมันจะอยู่ในเนื้อไม้อยู่แล้วนะครับผม พอเราเผาถ่าน ก็จะเหลือแต่ คาร์บอนครับคาร์บอนก็คือ คายน้ำออกไปนะครับเหลือแต่คาร์บอนก็คือพืชที่ดูดซับนั่นเองนะครับผม หลักๆก็คือพืชทุกชนิดนะครับดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์อยู่แล้วนะครับผมคาร์บอนไดออกไซด์ครับ ปุ๋ยก็คือตัวเสริมนะครับผม นี่ครับต้นทุเรียนต้นแรกเดี๋ยวไปดูอีกต้นก่อนนะครับที่ ก่อนที่จะใส่ปุ๋ยนะครับ ต้นนี้ช่วงก่อนนั้นตอนปลูกมันแทงยอดออกมาก่อนนะครับผม แทงยอดแทงกิ่งนะครับตอนนี้มันเริ่ม เข้าที่นะครับผมนะครับกิ่งนี้ มันก็มีใบใหม่ใบเนี่ยใบใหม่ จะใหญ่กว่าเดิมหน่อยนะครับ ใบสีก็ไม่ค่อยสวยแล้วครับ มีเป็นจุดบ้างนะครับผม ครับ อย่าไปซีเรียสมากครับมีใบไหม้อยู่นะครับผมนี่นี่นี่ใบใหม่นะครับผมไหม้ ครับ นี่ต้นนี้มันแตกยอดก่อน ต้นแรกนะครับผม ตอนนี้ก็คงอยู่ตัวนะครับเดี๋ยวก็ ถึงเวลาใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยนี่ก็เสริมรากตอนนั้นผมตัด ตัดกิ่งแขนงที่ต้นเสริมรากออกไปแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะแกะ พลาสติกออกนะครับผมพลาสติกใส่ นี่สองต้นครับก็ โอเคนะครับ ยังดูดีนะครับทั้งสองต้น เดี๋ยวพาทุกท่านใส่ปุ๋ยเลยนะครับ ใส่ปุ๋ยก็จะใส่รอบๆทรงพุ่มเลยนะครับผมใส่รอบๆทรงพุ่มห่างจากทรงพุ่มห่างจากลำต้นออกมาประมาณ คืบหนึ่งนะครับผมคืบหนึ่ง ไม่ถึงก็ได้นะครับครึ่งคืบหรืออะไรประมาณนี้นะผมลากช่วยล่อลากออกไปนะครับ ครับต้นแรกเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปต้นที่สองนะครับผม เดี๋ยวก็รดน้ำตามนะครับ ใส่เสร็จแล้วก็รดน้ำตามนะครับผม ต้นที่สองนะครับ ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับผมใส่ปุ๋ยทุเรียนสองต้นนะครับเดี๋ยวก็ รดน้ำตามก็เป็นเสร็จนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับใส่ปุ๋ยทุเรียนครั้งแรกหลังจากปลูกนะครับ เกือบครบหนึ่งเดือนนะครับพรุ่งนี้ก็ครบหนึ่งเดือนนะครับ จำง่ายนะครับผมวันที่สิบเอ็ดเดือนที่แล้วเข้าวันเข้าพรรษาพอดีนะครับผม ก็ส่งเสริมการแตกยอด เลี้ยง ลำต้นลงสู่รากขยายกิ่งก้านต่อไปนะครับผม ก็คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ ตอนหน้านะครับผม ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ